สุทิน แจงแล้ว ปมเอกสารหลุด จ่อตั้ง 2 ชินวัตรนั่งที่ปรึกษาเลขารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม กรณีที่มีการหลุดเอกสารร่างคำสั่งกลาโหมเพื่อเตรียมแต่งตั้งทีมทำงานของนายสุทินคลังแสง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ประกอบด้วยประธานที่ปรึกษาเลขานุการ หัวหน้าสำนักงานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม รองหัวหน้าสำนักงาน และคณะที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ล่าสุดนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมออกมาชี้แจงแล้ว ยังไม่ตั้งใคร ตามพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการการเมือง 2535 รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม สามารถแต่งตั้งบุคคลซึ่งเห็นสมควรตามเหตุผลในทางการเมืองก็คือ 1. นายพายัพ ชินวัตร แกนนำพรรคเพื่อไทยที่ดูแลภาคอีสาน น้องชายของอดีตนายกทักษิณชินวัตร เป็นประธานที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม 2. นายพอพงษ์ ชินวัตร บุตรชายของนายพายัพ เป็นเลขานุการประจำตัวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม 3. พลโทเดชนิธิ เหลืองงามขำ เจ้ากรมการเงินกลาโหม เป็นหัวหน้าสำนักงานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม จากเดิมที่เป็นชื่อของพลเอกเลิศฤทธิ์ ช่องวาริน 4. พลโทเพชรรัตน์ ลิ้มประเสริฐ ที่ปรึกษาสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม เป็นรองหัวหน้าสำนักงานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม 5. พลอากาศตรีวรชาติฟองชน ผู้ทรงคุณวุฒิสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม เป็นคณะที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม 6. พลตรีอัครพลทองสุด ผู้ชำนาญการสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม เป็นคณะที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ล่าสุดนั้นนายสุทินคลังแสงออกมาชี้แจงตามที่มีกระแสข่าว ผมแต่งตั้งบุคคลเข้ารับตำแหน่งต่างๆนั้น ผมขอเรียนว่ายังไม่มีการแต่งตั้งหรือว่าเตรียมแต่งตั้งใคร เพราะเวลานี้ยังไม่สามารถสั่งราชการได้ รอกระบวนการตามกฎหมายก็คือต้องหลังจากการแถลงนโยบายต่อสภาเสร็จสิ้นสมบูรณ์ครับ